มาถึงช่วง Your Lifestyle ของวันนี้ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็พูดเรื่องของการแพ้ฝุ่น
ครับ
ครับใช่
โอ้เพราะวันนี้ตั้งแต่ต้นมา อิคคิว ก็เป็นคนแพ้ฝุ่น
ครับ
แขกรับเชิญแล้วก็แพ้ฝุ่น่นะครับครับ
ใช ค่ะดังนั้นการที่จัดบ้านที่เอื้อกับกับคนที่อยู่แบบนี้มัน
ครับ
ครับ
สำคัญนะคะพี่ตุ้ม
ใช่ ถูกต้องแล้วครับคุณผู้ชมครับ หลักการแรก ๆ เลยนะครับ ที่เราจะคิดถึงก็คือว่าการนึกถึงวัสดุธรรมชาตินะครับไม่
ครับ
ค่ะ
ว่าจะเป็นพื้นเนี่ยเป็น basic เลยนะครับ
ไม้เลยใช่ไหมพี่ตุ้ม
พื้นไม้ได้นะครับ พื้นหินได้นะครับกระเบื้องได้นะครับ
ครับ
อะไรที่เราสามารถเช็ดถูทำความสะอาดได้เกลี้ยงเกลาเนี่ยเหมาะสมที่สุดนะครับ
ครับ
อะไรไม่ได้ก็เป็นเรียกประเภทพรมอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับก็คือว่ามันจะมีขน
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ขนก็จะเก็บฝุ่น
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องการจะเป็นใช้พรมจริงๆเนี่ยครับ เราเลือกพรมที่เป็นเรียกว่าเป็นพรมชิ้นนะครับ หรือ area rug เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเขาเรียกเป็นพรมขนสั้น
ครับอืม
นะครับเราก็จะสามารถที่แบบว่ายกทำความสะอาดได้นะครับ
ครับ
หรือไปปัดฝุ่นได้นะครับ แล้วก็ขนที่มันสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเก็บฝุ่นได้น้อยนะครับ อันนี้เขาเรียกเป็นขนห่วงนะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ
นะครับ แล้วก็หรือตัดขนสั้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็เก็บฝุ่นได้น้อยนะครับ
นี่นะครับผมเชื่อว่านะฮะ
นะฮะ
เรียนเลยทีเดียว
ลักษณะอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้นะครับแต่ถ้าเป็นโรคแพ้ฝุ่นนะครับคำแนะนำคือใช้อย่างอื่นดีกว่านะครับอย่าใช้พรมนะครับ
ครับ อืม ครับ
เช่นกันนะครับกับพวกผ้าม่านต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะไม่ใช้ผ้านะครับ
ค่ะ
อือฮึ
เปลี่ยนเป็นหลีกเลี่ยงเหมือนที่เราแนะนำคุณเบสนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
roller blind นะครับ ใช้ลักษณะของใบที่ดูเป็นธรรมชาติแต่เป็นไวนิลนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถดึงม้วนเก็บได้นะครับ หรือเป็น vertical blind นะครับ เป็นแนวตั้งก็ได้นะครับ คุณผู้ชมอาจจะถามว่า horizontal line เนี่ยเป็นแนวนอนได้ไหม
อืม
เพราะว่าเห็นอยู่เยอะ
ใช่
ครับ
นะฮะคำตอบก็คือได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่แนวนอนเนี่ยมันก็จะเก็บฝุ่นมากกว่า
ครับ
อ๋อ
นะครับทำความสะอาดก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย
ทำ
อา
มันทำก็ยากนะครับ
ก็ยากด้วยค่ะ
ถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยเวลาเราปรับแล้วเนี่ยมันใช้ไม่กี่ใบเอง
ครับรูดปรื๊ดรูดปรื๊ดเลยนะ
นะครับแล้วก็สามารถนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ต้องทำเลยเพราะตัวนี้ไม่เกาะฝุ่นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะว่าช่วยป้องกันการเกิดไรฝุ่นที่ขนของผ้าม่านได้อย่างดีนะครับ
ครับ เอาละคุณผู้ชมครับ อย่าลืมติดตามเว็บไซต์เราด้วยนะครับ ขึ้นให้ข้างล่างนี้แล้วนะครับ
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆค่ะโครงการบ้านกลางเมืองค่ะสาธรตากสิน
ครับ
สอง จาก เอ พี ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจาก Fly Now Black แล้วก็หล่อๆฝั่งนี้อีกเหมือนเดิมค่ะ Issue ค่ะอ๋อฝั่งนี้หล่อด้วยก็ได
เขาว่าเสื้อยี่ห้อเดียวกั้ นน่ะ
Issue เขาก็หล่อแต่หน้าอาจจะต้องแพ้พี่ตุ้มนิดนึง
อืมโอเค
อืม
<laughs> แล้วคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามโครงการใหม่ๆของ
ครับ
เอ พี ได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ขีดไทย ดอท คอม ค่ะ
ใช่ครับ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับเราสามคนลาไปก่อนนะครับ พบกับพวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ